สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยว วันนี้วันที่ 15 สิงหาคมนะจ๊ะเนาะ เขาว่าพายุจะเข้าอีก เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดู ผักบุ้งของเรานะจ๊ะ ผักบุ้งแล้วก็ต้นตะไคร้งามงามจ้ะ ผักบุ้งอ่ะนี่รอยลุงมนก็ถอนถอนถอนรวมกันแล้วก็ลงไปในหญ้านะจ๊ะ ภารกิจวันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาทำความสะอาดรอบๆเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวพามาดูต้นไม้กัน เมื่อกี้เพิ่งไปจ่ายค่าน้ำประปามานะจ๊ะ ก็เขาเรียกอะไร ค่าติดตั้งอะเนาะ ต้นมันค่อนข้างที่จะโตขึ้นแล้ว ตอนนี้เราจะมาตัดแต่งกิ่งเอา แต่ว่ามองดูรถแล้วรถก็ทรงมีฝุ่นมีอะไรหลายเนาะ เดี๋ยวอันสิทำความสะอาดรถจักหน่อยจ้ะ อย่างรกเลยข้างในเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นรถที่เราซื้อมาได้หลายปีขนาด เดี๋ยวถ่ายให้ดูในน้ำนะจ๊ะ จะเห็นผักบุ้ง ผักบุ้งเนาะ อันนั้นเป็นผักบุ้งที่ลุงมนเก็บมาจากทางฝั่งเมื่อกี้จ้ะที่เห็น แล้วก็เอาเหล้าลงน้ำเลย โยนลงน้ำเลยให้มันงอก ให้มันแบบแผ่ขยายในบ่อในสระ เพื่อที่จะให้ปลามันได้กินได้ร่มอยู่เนาะจ้ะเนาะ เธอ วันนี้อะจิตัดแต่งกิ่งแล้วถอนหญ้าหม่องนี่ ได้ไหม เธอขายของนะ แล้วก็จะกวาดขี้ไก่ลุงมนดาเนี่ย กวาดขี้ไก่ลุงมนแล้วก็ทำความสะอาดรถสักหน่อย <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงนะจ๊ะของลุงมนที่ซื้อมาก็ขับดีเนาะ ยังไม่ทันได้ขนของลงรถเลย ซื้ออันนี้มา 3 หน่วย 100 อันนี้ก็เป็นฝั่งคนนั่ง ติดโควิดจ้ะ ละบัดนี้ก็เลยบ่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย เดี๋ยวมาทำความสะอาดรถดา แล้วก็ทำความสะอาดด้านข้างฝั่งนี้จ้ะ หญ้าก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ต้นไม้มันก็จะทรงเหลืองจักหน่อย เพราะว่าฝนมันบ่ตกหลายมื้อแล้ว ประมาณ 3-4 มื้อแล้ว แต่ว่ามันอาจจะต้องขาดธาตุอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราจะเอาอันปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ได้เนาะจ้ะ รอยต้นผักบุ้งอันเข้ามาในบ้าน อู้ ขี้ไก่ลุงมนก็หลาย เดี๋ยวจะต้องเอาไอ้บันไดเอาเก็บด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะได้ตัดฝั่งนี้ไปหมดเลย ตัดแต่งฝั่งนี้ไปหมด เนี่ยจ้ะ ก็ต้นโต ต้นก็โตขึ้นแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็ไม่มีคลิปอะไรที่จะมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูมากมาย อันนี้ดูในสวนแล้วกัน อันนั้นเป็นต้นมะขามเทศนะจ๊ะ อันนี้ฝั่งนี้ก็จิงาม แต่ฝั่งโดนแดดอันไม่ค่อยงาม จักมันเป็นอะไรเนาะ แสดงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแสงเงาการโดนแดดหรือเปล่าเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเรา อันนี้มันก็เป็นใบทรงอัน ใบทรงที่เป็นแบบนี้ไหม เห็นบ่จ๊ะ ใบมันที่เป็นอัน เขาเรียกเป็นอะไรล่ะ เป็นเพลี้ยเนี่ย โอ้ แสดงว่ามันเพลี้ยลงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีมาฉีดเพลี้ยจักหน่อย มันจะได้โตไว แต่ว่าพูดถึงแล้วก็โตไว นู้นมีไก่ ไก่แจ้จ้ะ ไก่แจ้มันชอบไปหม่นใต้ต้น <coughs> ไก่แจ้มันชอบไปหม่นใต้ต้นในน่ะ ต้นไทรนี่แหละ นะ เข้าไปแล้วเห็นไหมจ๊ะ ที่นี่มันก็ไปคุ้ยดินข้างใต้แบบเนี้ย คุ้ยมาเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บกวาดขี้ไก่ทำความสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดรถ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาถ่ายกับพี่น้องได้ชมอีกจ้า สวัสดีจ้า